สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับห้องเรียนของครูตุ๊กนะคะ วันนี้คุณครูมีข้อสอบโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะมาเฉลยคำตอบให้นักเรียนได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งเป็นข้อสอบแบบปรนัยมีอยู่สี่ตัวเลือกนะคะ ข้อที่หนึ่งคำถามนะคะมีอยู่ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ไม่ถูกต้องตามความหมาย ในโจทย์ถามเราว่าใช้ไม่ถูกต้องตามความหมายนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลือกที่หนึ่งกันว่าเขาใช้คำที่ขีดเส้นใต้ใช้ว่าอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งพี่ชายสะสมเหรียญและธนบัตรเก่าเป็นงานอดิเรก ถ้าเราเปิดพจนานุกรมดูความหมายของคำว่าสะสมนะคะคำว่าสะสมนั้นเป็นคำกริยาหมายความว่า รวบรวมให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในข้อความตัวเลือกที่หนึ่งนั้นเขาบอกว่าพี่ชายสะสมเหรียญและธนบัตรเก่าเป็นงานอดิเรกแสดงว่าเขารวบรวมเหรียญและก็ธนบัตรเก่า เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งใช้คำถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเราจึงไม่เลือกนะคะ ข้อที่สองเมื่อได้ยินเสียงระเบิด คุณป้าก็สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ ขีดเส้นใต้คำว่าสะดุ้ง สะดุ้งนั้นถ้าเราเปิดพจนานุกรมดูนะคะ ดูความหมายแล้ว สะดุ้งจะหมายถึง ไหวตัวขึ้นทันทีด้วยความตกใจ เพราะไม่ทันรู้ตัว เหมือนดังข้อความที่คุณป้านั้นได้ยินเสียงระเบิด แล้วก็สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ เพราะฉะนั้นข้อที่สองใช้คำว่าสะดุ้งถูกต้องตามความหมายค่ะ ข้อที่สามเมื่อวานนี้ฉันตากฝนจนรู้สึกหนาวสะเทือน เหมือนจะเป็นไข้ ในข้อความเขาใช้คำว่าสะเทือน ถ้าเรามาดูที่ความหมายของคำว่าสะเทือนนะคะ สะเทือนหมายถึงมีอาการสั่นไหว เพราะถูกกระทบ อย่างเช่น นั่งรถที่แล่นไปตามทางขรุขระ ก็รู้สึกสะเทือน ถ้าแบบนี้เราใช้คำว่าสะเทือนได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะใช้กับอาการที่รู้สึกหนาว เหมือนจะเป็นไข้เนี่ย เราจะไม่ใช้คำว่าสะเทือนนะคะ เราจะใช้คำว่าสถาน สถานที่หมายถึงหนาวสั่น รู้สึกเย็นเยือกเข้าหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ใช้ไม่ถูกต้องก็ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ใช้ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะคะ ต่อไปดูตัวเลือกข้อที่สี่ ตัวเลือกที่สี่นะคะ เธอเขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นด้วยความสะเพร่าไม่รอบคอบ คำว่าสะเพร่าในที่นี้ก็จะหมายถึงอาการที่ทำอย่างหวัดหวัดลวกลวกขาดความรอบคอบ เราจะใช้กับการเขียนหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่สี่ เขาเขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นด้วยความสะเพร่าจึงใช้คำว่าสะเพร่าได้ถูกต้องตามความหมาย แต่โจทย์นั้นถามเราว่าข้อใดใช้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบหมายเลขสามค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ